ว้าว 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 ว้าว
สวย
สวยงาม
ต่ออีกบ่
ไปเบิ่งอีกจังฮู เบิ่งฮูมาอีก ฟังพุ่น ฟังพุ่น
เฮ้ย จับ จับ
เอาฮูใหญ่สิเลยดีกว่าก่อน
เฮ้ย อันนี้ก็ฮูหนึ่ง
เฮ้ย
ไหน ฮูไหน
เอาไปแล้วเนาะ เออ โอ้ ฝั่งบนนี่วะ พี่ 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 พี่
ซ่อนปลาดีกว่า
เออ นี่นะ
ซ่อนไม่ได้ด้วยนะ เชื่อกู เออ มาต่อ
แยกบ่
บ่
ผู้เดียวบ่
เออ
ต่อ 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 ต่อ
คือสิยาวเลยล่ะ
ถึงอเมริกาเลยล่ะ
ยากกว่าขุดว่าแต่มันมีโต
นี่ ตัวฮูหนึ่ง นี่สองฮู แยกแล้ว
แยกตรงไหน
อันนี้ฮู เดี๋ยวเบิ่งน้ำก่อน น้ำมันเคลื่อนมา
น่าจะเจอรูนี้ นี่ รูนี่ รูใหญ่นี่
นี่ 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 ฮูนี่ ฮูนี่ น้ำหยดลงเลย
บ่
เออ
นี่บ่
เออ
อาจจะมีสองโตก็ได้ดิ
นั่น รูนั้นก็ยวบ
เออ
ยวบบ่
เฮ้ย มันฮูเชื่อมกัน
โอ้ จกดิ พาจกกลางดิ มันไปทางไหน
เดี๋ยว หาหนึ่งฮูใหม่ บ้านมันหลายสับหลายซ้อนเนาะ
เอ้า มันสร้างคอนโดเนาะ
คือมันพาผู้สาวมา
อ้าว แต่ก็คือบ่ติ่งตังเลย
ฮะ
มันคือบ่ติ่งมาหยัง
โอ้โห โอ้ย แยกอีกสองทาง อีกทางหนึ่ง ทางใต้อีกทางหนึ่ง
ห้างปลานกเลย เป็นปลาไหล มีห้างปลานกเลยบัดนี้ <coughs> ไปทางไหน
เอาทางนี้ก่อน
มา
ตัวนั้นเป็นฮูกลาง
จัดไป
ได้ ได้
ผมบ่แทงกันดิ
โอ้ เอาไปเลย
เอ้า ค่อยคนไป
เดี๋ยว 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 มันเสีย
มา
นี่ นี่
เดี๋ยวก็หอดโตมันดอก ก็พอดโตก็รางวัลเฮาล่ะ
เฮ้ย อีกฮูหนึ่ง อย่าเพิ่ง หามาดูอีกฮูหนึ่ง ฮูหนึ่งลงลึก อ่ะ
เดี๋ยวหนูรูแอ่งน้ำนี้ให้
หาเรื่องเล่นแล้วมึง ตุ่นน่ะ
โอ้ย น้ำพอจำเปาะ
จากอีก
เมื่อยแล้วครับผม บ่ปากบ่จาแล้วครับผม
มาอีก
แล้วก็ถึง แล้วมันต้องเซ็ตเอา ตรงไหนละ นี่ คนไปเลย ฮอดบ่อนนอนหรูมันแล้ว
โอ้ย นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้ววะ จ้า จัดไป
เฮ้ย ตะกึม
มันไปไสบ่ได้ดอก มันอยู่แค่ฮูมันล่ะ เพราะว่าฮูมันแข็ง มันก็ไปแค่นำฮูมันล่ะ มันบ่ได้หม่นไปดึดๆ คืออยู่ในตมเด้
มันถอยหลัง ขุดทางนี้อีก นี่
ทางไหน
นี่ ขุดตรงนี้ลง
บ่ จัดไป
ลองถือตัวนะ
อ๋อ ต้นน้ำมันค่อยแค่ขี้ตมดิ มันมืดแล้ว
มันถือตัวนะ
ตัวมันว่าย่ำแล้งมันค่อยบ่ตาย เห็นบ่ แนวมันหม่นอยู่ใต้ดิน ว้าว สุดยอด สู้ของหนู สุดยอดครับผม นี่อีกว่าก่อน ยังไงอะ เบิดละ วู้ คักคักคัก
โอ้โห
คุ้มคุ้มคุ้ม
โอ้
คุ้มก็ใส่เบ็ดอีก โอ้
ใส่น้ำไว้มันสิตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันสิไปฮูนั่นดิ ดักไว้ โจ๊ก โจ๊ก อย่า อย่า โชว์ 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 โชว์
แต้ม
จักแต้มแล้ว
สี่แต้มแล้ว
โอ้ย
คุ้มคุ้ม
บ่ได้เป็นโคโรนาดอกเด้อครับ เป็นอาการระคายเคืองคอธรรมดาซื่อๆ ล่ะ บอลมีอีกบอล อันนี้สอดเปลวนี่เหรอบ่
เออ
อู้ บอลตัวใหญ่
สี่แต้มแล้วเว้ย คุณฮู้ต้องคุณบ่
เปลวมา เปลว
มันโกกาออกเปลวตัวว่าหั่น
เออ
จกลูก จกเปลวลูก
แข็ง ดินมันแข็ง
ฮะ
ดินแข็ง
มันแต่ไล่ทั้งนี้มันออกไปทั้งคืนทั้งเก่า เอาตัวน้ำเบิ่งไว้เด้อทั้งคุณ
นั่น
มี
มันขึ้นละ มันขึ้นละ
เสียงจกจากมันหนาตรงแม่นน่ะเนาะ
เออ
จก
เดี๋ยว เดี๋ยว
จกมึงดู มันอยู่มึงสอดปูดมาผิดละ เสียงโกกกากว่ามันดิ้น
ยังบ่ขยับ ยังบ่ขยับ
เนาะ ก้นมากลางอยู่บ่ ก้นเหนียวลูก นี่มันเหนียวเหนียวนี่ เดี๋ยวตั้งไต่แข็งๆ เดี๋ยวเสียมแซะแงะให้ จักแต้มแล้วเฮา สี่บ่
สี่
ถ้าแม่นอีหมานอีกก็หาแต้มได้เนาะ
เอาอีกเด้อ
เสียงโกกากนะ
อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว
เจอแล้วบ่ ว่าแล้ว
ดิ้นปุดอยู่ ดิ้นปุดอยู่
มันคือบ่ปุดออกทางพี้วะ
ดิ้น
มันขึ้นแปวเทิงเนาะ นี่ไง ลงแล้ว ลงแล้ว
มีฮูอีกบ่
มีฮู เอ้า กูดิ เห็นตัวแล้ว
ไข่แน่เว้ย เฮ้ย เอามา เอามา เดี๋ยวถืกหางขาดดิ เอ้า สิบ่งามแล้วอ๋อดิ
เอาล่ะ นี่ไง เห็นหางอยู่
บอก
คือบอกว่า
ขึ้นไปเทิงหรือเปล่า
เห็นบ่ เออ พ้อหางอยู่บ่
พอ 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 เดี๋ยว นี่ เห็นหางละ ดังกกเลย นี่ แปวเทิงอีกอันหนึ่ง
โอ้ ไปหลายอันปันแปวแง่คือกันเนาะ
นี่ไง เดี๋ยวละ อุ๊ย มันคือมุดวะ
หึ มีฮูอีกวะ
นี่แล้วเนาะ นี่ไง
ว้าว
เฮ้ย
โอ้ย
ดิ้น ดิ้นแล้วขยับแล้ว แล้วขยับแล้ว
จวดจัด <laughs> กัดมือนะเว้ย กัดมือดิ มันกัดคือกันดิ
แม่นเหรอคะ
โอ้ แม่นเหรอเนาะ แต่มันสวบเหงือบ่เห็นหว่า มันสวบเหงือกัดเลยดิ มันแซะให้
น้ำ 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 น้ำมาอีกแล้ว
มาแค่นั้นละ
ถืกหัวดิ หัวมันอยู่นี่
ว้าว ถืกแล้ว บ่ถืกแล้ว
เฮ้ย มันกำลังดันดิน ดันแล้ว ดันแล้ว
ถอย ปึ๊บ
ดัน ดัน
ปึ๊บ
ดัน
ปึ๊บ ดัน ปึ๊บ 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 ให้ตกน้ำเนี่ย ตะมวนแท้ นี่ครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า ห้าแต้มครับ สุดยอด หมานหมานหมาน มีอีกบ่ฮูบ่เนี่ย ขุดราบเรียบแล้วมื้อนี้ ถ้ามีฮูอีก <laughs> ท่า กินน้ำกินท่าก่อน หิวน้ำ
ไหนเจ้าน้ำ
เอาเทโซ่ดูตัวน้ำ ได้จักแต้มทั้งเบิด เออ จับมาที่ตัวก็ได้หนึ่ง มันหมานครับผม ว่าสิสาละที่แรก แต่ว่าน้ำคือหลายเติบก็เลยขุดปลาไหลแทน ยังบ่เบิดดอก รอให้เพิ่นขึ้นฮูใหม่ค่อยสิขุดใหม่อีกครับ โอ้ ตัวนี้ใหญ่สุด ทั้งเบิดจักตัว ห้าบ่ เนี่ย ผู้ใดได้ไปถึง อ้าว ปลาไหลสิกัดคนเด้อ เบิดแล้ว ห้าตัวครับผมนี่ล่ะ
คือ
มันๆ คือๆ คักๆ อยู่ดอก
จับ จับ ให้จับดู
โอ้ โอ้ มันจะกัดอีหลาพอเด้อ เอาน้ำใส่จักหน่อย แปะไปตักน้ำมาใส่ขันหนึ่งให้มันดิ้นจุกจักจุกจักดู
เฮ้ย จับเบิ่งดู
จับ จับ บ่กัด บ่กัดเนี่ย เอ้ย จับแล้วเนี่ย
จับเบิ่ง
จับเบิ่ง
เอ้ย กัด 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 กัด
พอ
เนี่ยว่า
โอ้ ตัวกำลังงามเลยเนาะ
ไหนว่าตัวไหนวะสุด
ลาไปซ้ำนี่เด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมครับ
เออ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แน่ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ใส่ตัวน้ำ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จักตัว ตัวหนึ่ง นอกนั้นก็กำลังงามเนาะ
เนี่ยตัวนั้นเท่านี้ที่ลุงกึมได้ใส่เบ็ดมาดิ
ถืกเบ็ดวางหันใหญ่กว่านี้
แน่
อีหลี ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
เออ โอ้ มันกัดหลามาเด้อ กัดหลามาเด้อ บำรุงกำลังเด้เนี่ย ปลาไหลเนี่ย
โอ้ ปลาไหล
เฮ็ดเมนูได้กินเราบำรุงกำลังเด้
ฟิตแอนด์เฟิร์ม
แม่น้ำทำไมตัวนี้มันมื่นจังวะ
มันก็มื่นทุกตัวนั่นแหละ ปลาไหล มันชื่อปลาไหลบ่ แต่จิว่าจู
แม่น้ำตัวนี้ทำไมมันลอก จับ จับ มัน